สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับยาขับปัสสาวะที่ใช้ลดความดันนะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอ ซี ยู พบกับผมหมอแอนผู้เชี่ยวชาญอายุรกรรมโรคปอดและ ไอ ซี ยู ครับ วันนี้ผมจะมาพูดยาตัวหนึ่งนะครับ ที่คนที่เป็นความดันสูงเนี่ยก็อาจจะเคยได้รับยาตัวนี้รักษาอยู่นะครับ ยาตัวนั้นก็คือเป็นยาขับปัสสาวะนะครับ ในกลุ่มไทอะไซด์นะครับ ซึ่งมันก็จะมีสิ่งที่มันน่ารู้นะครับ เกี่ยวกับยาตัวนี้ว่ามันจะออกฤทธิ์ยังไง มีผลข้างเคียงอย่างไรนะครับ เราจะได้คอยสังเกตตัวเองได้ถ้าทานยากลุ่มนี้นะครับ ข้อมูลเนี่ยส่วนหนึ่งก็เอามาจากเรื่องของ การสั่งใช้ยาไทอะไซด์ ตัวนี้นะครับ ซึ่งเขียนโดยคุณหมอสตีเวนสตีเฟนนะครับ แล้วก็คุณหมอคิมนะครับ ซึ่งเขาก็เป็นคุณหมอโรคหัวใจอยู่ที่นิวพอร์ต สหรัฐนะครับ อีกคนก็เป็นคุณหมอโรคไตนะครับ อยู่ที่เมโยคลินิก อีกคนก็เป็นคุณหมออยู่ที่เบนนิงตันนะครับ ก็ลงในวารสาร บี เอ็ม เจ นะครับ ซึ่งเป็นวารสารของของอังกฤษนะครับ ก็ ก็มีเนื้อหาที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวนี้ผมก็จะมาพูดให้ฟังนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรครับ โดยเวลาเราพูดถึงยาลดความดันกลุ่มยาขับปัสสาวะเนี่ยนะครับ เราก็จะเป็นยากลุ่มไทอะไซด์เป็นหลักนะครับ โดยยากลุ่มนี้มันใช้ลดความดันได้นะครับ แล้วตัวมันเองเนี่ยก็มีฤทธิ์ขับปัสสาวะด้วยครับ ยาตัวนี้เนี่ยอยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาตินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นยาที่คนที่เป็นความดันสูงเนี่ยผมคิดว่าหลายคนเนี่ยจะได้รับยาตัวนี้อยู่นะครับ อาจจะลองไปดูว่า ยาความดันเรากินอยู่เนี่ยมียาตัวนี้ไหมนะครับ โดยยากลุ่มนี้ยาไทอะไซด์เนี่ยครับมันจะมีหลักๆอีกสามตัวนะครับ ก็คือมียาที่ชื่อว่าไฮโดรคลอโรไทอะไซด์ตัวย่อคือ เอช ซี ที แซด ตัวนี้เป็นยาที่ใช้บ่อยมากเลยนะครับ ใครที่ฟังอยู่ลองดูนะครับ ยาตัวนี้ ตัวต่อมาคือชื่อว่าอินดาพามายชื่อการค้าคือนาทิลิกนะครับ ก็ก็จะมีรูปออกฤทธิ์ยาวด้วย แล้วก็ยาชื่อคอทาริโดนนะครับ อันนี้ก็เป็นยากลุ่มหนึ่ง แต่ที่เราใช้กันบ่อยๆ ก็คือตัวบนก็คือ เอช ซี ที แซด นะครับ ตัวนี้ โดยยาตัวนี้เนี่ยเขาก็มีข้อมูลนะครับในของประเทศอังกฤษนะครับ แล้วก็สหรัฐอเมริกา ก็จะเห็นว่ายากลุ่มนี้เนี่ยในของทางด้านอังกฤษเนี่ยเราก็จะมีการใช้ยาชื่ออินดาพามายค่อนข้างเยอะนะครับ ประมาณ เก้าสิบหก คนต่อ หนึ่งพัน คนในอังกฤษนะครับที่ที่เป็นสั่งใช้ยา แต่ถ้าเป็นสหรัฐเนี่ยก็จะมีการใช้ยาในเรื่องของ ไฮโดรคลอโรไทอะไซด์นะครับ แล้วก็มีคอทาริโดนที่ใช้นะครับ ก็จะเห็นว่าทั้งทั้งอังกฤษแล้วก็สหรัฐเนี่ยมันก็ยังมียากลุ่มนี้ใช้อยู่นะครับ แล้วก็ใช้ปริมาณค่อนข้างเยอะอยู่ เพราะว่ามันก็เป็นยาที่ลดความดันได้นะครับ แล้วก็มีฤทธิ์ยาขับปัสสาวะด้วยนะครับ ถ้ามาดูของประเทศไทยแล้วเนี่ยประเทศไทยก็เพิ่งออกแนวทางการรักษาความดันสูงไปนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เอง โดยยาตัวนี้ก็ถือเป็นยาลำดับแรกที่ให้ใช้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่แปลกใจว่าทำไมเราจะมียาตัวนี้ใช้นะครับ ทางยุโรปเองก็แนะนำให้ใช้เป็นยาตัวแรกได้เทียบเท่ากับยากลุ่มอื่นเลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นของสหรัฐเนี่ยเขาจะใช้พวกคอทาริโดนเป็นยาตัวแรกนะครับ ของไนท์ไนท์ไนท์เนี่ยเป็นของประเทศอังกฤษนะครับ เขาอาจจะแนะนำว่าให้ใช้เป็นลำดับสองต่อจากยาตัวอื่น ก็แสดงว่าส่วนใหญ่แล้วเราก็ยังแนะนำให้ใช้ยาไทอะไซด์ได้อยู่นะครับในการรักษา ถามว่ามันไปทำงานยังไงนะครับ หลักๆเลยมันยาเนี่ยมันไปออกฤทธิ์ลดการดูดโซเดียมกลับที่ท่อไตนะครับ โซเดียมมันก็มาจากเกลือที่เรากินใช่ไหมครับ พอมาลดการดูดโซเดียมกลับที่ท่อไตเนี่ยทำให้ร่างกายเนี่ยขับโซเดียมทิ้งออกทางปัสสาวะมากขึ้น การที่ร่างกายขับโซเดียมออกมามากขึ้นเนี่ยมันต้องดึงน้ำทิ้งออกมาด้วยนะครับ มันก็เลยมีฤทธิ์ขับเกลือแล้วก็ขับน้ำออกมานั่นเองนะครับ แล้วก็ ฤทธิ์ปัสสาวะที่ว่าเนี่ยมันก็เป็นฤทธิ์อ่อนๆนะครับ ถ้าเทียบกับยายาขับปัสสาวะกลุ่มอื่นนะครับ อันนี้มันก็ออกฤทธิ์อ่อนๆนะครับ แล้วก็มีฤทธิ์ขยายหลอดเลือดแดงได้เล็กน้อยด้วย เพราะนั้นเนี่ยใครที่กินเกลือแล้วมีความดันสูง มีน้ำเกิน มีเกลือเกินในร่างกายเนี่ย ยาตัวนี้ก็ก็จะตอบโจทย์ตรงนั้นนะครับ แล้วก็มีฤทธิ์ขยายเส้นเลือดเล็กน้อย ก็เลยทำให้ความดันเนี่ยลดลงได้นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพการออกฤทธิ์นะครับ ซึ่งไอ้ที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นท่อไตยาวๆนะ มันมีท่อไตมีทั้ง ท่อส่วนบนนะครับ มีส่วนของ ที่เป็น ขดๆของท่อไต แล้วก็มีท่อไตส่วนปลายนะครับ ซึ่งยาเนี่ยมันจะออกฤทธิ์ตรงบริเวณส่วนที่เป็นเราเรียกว่า distal collecting tubule นะครับ ก็คือเป็นท่อไตส่วนปลายๆนะครับ มันก็จะออกฤทธิ์เนี่ยลดการดูดตัวโซเดียมกลับที่ท่อไตตรงนี้ ก็ทำให้ ร่างกายเนี่ยไตเนี่ยขับเกลือแล้วก็ขับน้ำทิ้งออกไปนะครับ ถามว่าข้อดีของยาตัวนี้คืออะไร ก็คือมันถูกนะครับ ถูกเม็ดหนึ่งจริงๆแล้วเนี่ยราคาไม่ไม่ถึงหนึ่งบาทนะครับ แต่แต่ประสิทธิภาพมันดีนะครับ แล้วก็กินง่ายด้วย ส่วนใหญ่ก็จะกินสักครึ่งเม็ดใช่ไหมครับ ตอนเช้ากิน แล้วก็ มันมีรูปแบบไปผสมกับยาลดความดันชนิดอื่นด้วยนะครับ เป็นรูปแบบยาผสมทำให้เราเนี่ย ไม่ต้องกินยาความดันหลายเม็ดนะครับ มันคือมันผสมกันไปแล้วก็จะกินง่ายขึ้น แล้วมันใช้ลดความดันได้ นี่คือสิ่งที่ดีเลยนะครับ ใครที่เป็นความดันก็กินยาตัวนี้ก็คือลดความดันได้นะครับ แล้วก็มันมีข้อมูลว่ายาตัวนี้มันลดหัวใจวายได้นะ เพราะว่ามันขับน้ำขับเกลือออกจากร่างกายใช่ไหมครับ เราก็เลยพบว่าเอ้ยมันลดหัวใจวายได้ เพราะฉะนั้นคนที่มีหัวใจวายเนี่ยแล้วไตยังดีอยู่เนี่ยก็อาจจะได้กินยาตัวนี้ด้วยนะครับ มันก็จะช่วยลดอาการตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ติดตามข้อมูลระยะยาวมันก็ลดความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดหัวใจและสมองได้นะครับ มันก็ลดความดันได้ด้วยนะ เพราะนั้นก็เป็นสิ่งที่เป็นข้อดีของมันที่เอ้ยเราก็น่าใช้นะสำหรับยาตัวนี้นะครับ แต่ว่าแน่นอนยาทุกตัวมันมีผลข้างเคียงใช่ไหมครับ โดยผลข้างเคียงที่เราพบเนี่ยเขามักจะพบในสองสัปดาห์หลังทานยานะครับ เราจะพบว่าปัสสาวะเนี่ยมันมันจะเยอะขึ้นนะครับ แน่นอนคนที่กินยาตัวนี้มันมันจะปัสสาวะเยอะอยู่แล้ว ยาก็เลยมักจะให้กินตอนเช้านะครับ เพื่อที่ว่าพอมันออกฤทธิ์เสร็จแล้วเนี่ยมันมักจะเสร็จตั้งแต่ช่วงในหกชั่วโมงอย่างเงี้ยนะครับ ก็มันก็จะได้ไปลุกไปฉี่ตอนเช้าใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราไปกินตอนเย็นหรือก่อนนอนเนี่ยปัญหาคือเราจะลุกมาฉี่กลางดึก ซึ่งมันก็อันตรายใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นยากลุ่มนี้มักจะกินตอนเช้านะครับ บางคนจะพบเกลือแร่ผิดปกติได้นะครับ เช่นเกลือโซเดียมต่ำ โพแทสเซียมต่ำนะครับ แล้วก็ทำให้มีแคลเซียมสูงได้ ซึ่งนี้เป็นฤทธิ์ของตัวยาตัวนี้อยู่แล้วนะครับ สามารถเจอได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีคุณหมอเวลาสั่งยาตัวนี้คุณหมอเขาก็จะตามค่าเกลือแร่ดูด้วยนะครับ ว่าเกลือแร่มันผิดปกติไปไหมนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะมีท้องเสียอ่อนเพลียปวดหัวคลื่นไส้จากยาตัวนี้ได้นะครับ แต่อาการนี้มักจะเป็นเล็กน้อยแล้วเป็นช่วงแรกของการใช้ยา ถ้ากินมาเป็นปีแล้วไอ้ไอ้มีอาการนี้เกิดขึ้นคงไม่ใช่จากยา อาจจะเป็นการติดเชื้อแทรกซ้อนนะครับนะอันนี้ แล้วก็มีบางคนที่อาจจะเกิดเม็ดเลือดขาวต่ำ เกล็ดเลือดต่ำ หรือเกิดอาการแพ้แสงมีผื่นเกิดขึ้น อันนี้มันก็เป็นเกิดจากภูมิคุ้มกันของเรามีผลกับยากลุ่มนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครเพิ่งได้รับยาตัวนี้มาแล้วมีอาการที่ว่านี้เนี่ยนะอาจจะต้องปรึกษาคุณหมอนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเกิดจากยาตัวนี้ได้นะครับ ซึ่งโดยรวมแล้วยาตัวนี้นะครับไอไฮโดรคลอโรไทอะไซด์ตัวนี้นะครับ ก็สามารถกินที่ สิบสองจุดห้า มิลลิกรัมนะครับ ซึ่งซึ่งปกติผมก็จะสั่งขนาดประมาณนี้นะครับ คือตอนที่ผมเรียนอาจารย์เขาก็แนะนำว่าขนาดประมาณนี้เนี่ยมันก็ใช้ลดความดันได้ แล้วก็ลดผลข้างเคียงได้นะครับ แล้วก็ลดผลแทรกซ้อนอะไรได้ด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วมันก็ดูดซึมที่ลำไส้ได้ดีนะครับ กินไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ดูดซึมไปได้ประมาณสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองชั่วโมงก็ออกฤทธิ์แล้ว แล้วก็จะออกฤทธิ์มากๆเนี่ยอยู่ในช่วง สี่ถึงหก ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นพวกส่วนใหญ่กลุ่มยาขับปัสสาวะเนี่ยก็จะออกฤทธิ์ประมาณนี้นะครับ เราก็มักจะกินตอนเช้านะครับ ครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ